สกายสปอร์ตเยอรมนีครับสื่อฟุตบอลเมืองเบียร์ได้ออกมาเปิดเผยข่าวว่าทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พวกเขากำลังติดตามสถานการณ์ของลีออนโกเรสกาและเรลอยซาเน่สองซูเปอร์สตาร์ของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหลังจากที่ทั้งสองคนครับเริ่มมีอนาคตที่ไม่แน่นอนในถิ่นอาเลียนอารีนา ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทางด้านของแมนยูไนเต็ดพวกเขาเพิ่งจะทำการเซ็นทางด้านของมัตไทเดลิกแนวรับชาวดัชและก็นุสเซียมาซาราอุยฟูลแบ็กจากโมร็อกโกสองแข่งจากบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมแต่ทั้งสองรายครับก็เป็นศิษย์เก่าของเอริกเทนฮากสมัยที่คุมอาแจ็กอย่างไรก็ตามครับว่ากันว่ามีความเป็นไปได้ที่ทางแมนยูนั้นอาจจะเดินหน้าดีลตามรอยตลาดหน้าร้อนนั่นก็คือการเจรจาขอซื้อนักเตะจากบาเยิร์นมิวนิกเพิ่มเติมเพราะไม่สามารถปฏิเสธได้ครับว่าการออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ของพวกเขานั้นค่อนข้างดูจะย่ำแย่ครับแม้ว่าจะมีการลงทุนในตลาดช่วงซัมเมอร์ไม่น้อยแต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันกลับไม่เป็นไปตามคาดหมายพร้อมกันนี้ครับมันก็ได้มีการเปิดเผยจากสื่อในประเทศเยอรมนีที่ได้ออกมาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังจับตาสถานการณ์ของโกเรสกาและซาเน่ในตอนนี้โดยทางด้านของโกเรสกาครับกำลังจะหมดสัญญาลงกับบาเยิร์นในปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนในรายของเลรอยซาเน่สัญญาของเขาก็จะหมดลงในปีถัดไปนั่นก็คือปี สองพันยี่สิบหก แล้วจนถึงตอนนี้ครับทางบอร์ดบริหารของบาเยิร์นมิวนิกก็ไม่ได้มีแนวโน้มที่จะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับตัวนักเตะเพิ่มเติมแล้วก็มีความเป็นไปได้เช่นกันครับว่าพวกเขานั้นต้องการลบผู้เล่นเก่าออกจากทีมเพื่อที่จะสร้างบาเยิร์นมิวนิกชุดใหม่ขึ้นมาภายใต้การนำทัพของแวงซองกอมปานีปัจจุบันครับลีออนโกเรสกาในวัย ยี่สิบเก้า ปีเขาลงเล่นให้กับบาเยิร์นในบุนเดสลีกาฤดูกาลล่าสุดไปเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นส่วนซาเน่ในวัย ยี่สิบแปด ปีเขาได้ลงเล่นไปเพียงแค่ สามสิบสอง นาทีจาก หก นัดที่ได้รับโอกาสลงสนามมันจึงเห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าบทบาทของพวกเขานั้นเริ่มที่จะลดน้อยลงแล้วในทีมของเสือใต้ซึ่งก็ไม่แน่ครับว่าในตลาดช่วงวินเทอร์หรือซัมเมอร์มาถึงอาจจะได้ยินข่าวการย้ายทีมของหนึ่งในสองหรือทั้งสองคนก็เป็นไปได้นั่นเองเลยครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ